อ่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผมนะครับ พี่ Baw Channel นะฮะ วันนี้จะมาแนะนำอีกเว็บหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือเว็บเทรด FMCPay นะฮะ เป็นเว็บใหม่นะครับ สัญชาติ สหรัฐอเมริกานะครับผมเป็นเว็บเทรดหน้าตาเว็บในแอปโทรศัพท์ก็จะเหมือนกับ Binance นะทุกคน คล้ายๆกับ Binance เลย ตอนนี้ทางเว็บเขามี แคมเปญนะครับ ก็คือว่า เรามาสมัครเว็บเขานะฮะ สมัครปุ๊บไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ สมัครก่อนได้รับเลย 1,000 เหรียญ FMC นะฮะ แล้วถ้า เรายืนยันตัวตนหรือ Verify เสร็จนะครับ Verify หรือยืนยันตัวตนเสร็จ เราก็จะได้รับเพิ่มไปอีก 4,000 FMC นะครับผม ตอนนี้ FMC นะครับมีราคานะครับอยู่ที่ 1 FMC เท่ากับ 0.0001920 USDT นะฮะ ดีมากเลยทุกคนอ่ะ หากใครสนใจนะครับ สนใจที่จะรับเหรียญฟรีนะครับ เหรียญกระดานเทรดนะฮะ ให้เรากดไปที่ ลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับผม พอกดลิงก์แล้วนะครับผมให้เราสมัครสมาชิกนะครับกรอกอีเมลนะครับ ID และรหัสผ่านนะฮะพอกรอกอีเมล ID และรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับผมให้เรา ถ้าเป็นในมือถือนะครับ จะอยู่ซ้ายบนนะครับผมดูที่เป็นรูปหัวคนนะครับ เห็นหรือเปล่าครับ พอเรากดเข้าไปที่รูปหัวคนนะครับผม มันจะมีขึ้นมาแล้วมันก็จะมีเป็นตัวหนังสือสีแดงๆนะครับ สีแดงๆอยู่มุมขวาบนนะครับ ให้เรากดไปตรงนั้นนะครับ แล้วก็ไปยืนยัน บัตรประชาชนแล้วก็ คือยืนยันตามที่เขาให้ยืนยันชื่อที่อยู่บัตรประชาชนให้สำเร็จนะฮะ พอสำเร็จพอยืนยันไปแล้วมันก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะฮะบางวันบางคนก็ประมาณ 1 วันก็ได้แล้ว พอยืนยันเสร็จ เราก็ได้เหรียญ FMC นะครับ เข้าบัญชีเลยเข้าบัญชีตัว FMPay นะ FMC Pay นะครับ นี่เลยครับเหมือนของผมเห็นนะครับ ผมได้ทั้งหมด 17,000 เหรียญนะครับ ได้ง่ายๆ ได้ฟรีๆนะครับ แล้วเหรียญก็สามารถที่จะเอามาเทรดขายได้ครับ แต่ซื้อขายขั้นต่ำในเว็บกระดานเทรดนี้นะครับ 10 USDT นะครับ หรือว่าประมาณ 300 บาทนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายลงทุนนะครับ ก็สามารถมาซื้อเหรียญกันได้นะครับสามารถมาซื้อเหรียญเก็บไว้ได้นะครับ อีกตัวที่น่าสนใจนะครับ เหมือนกับ bitazza นะครับ วันก่อน bitazza ก็ เปิดตัวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ากระดานเทรดที่เรียบร้อยแล้วก็อยู่ที่ เกือบ 8 บาทแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ จากตอนแรกที่ผมมาแนะนำก็ประมาณ 3 บาทเองนะทุกคน สำหรับใครที่ต้องการสมัครนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ